เอาได้ไงเมื่อทาง Liverpool เปิดศึกอาร์เซนอลชิงตัวกองกลางทีมชาติสเปนเสริมทัพนะ แฟนหงส์มีกรีดเอนโดหวนซ้อมกับ Liverpool มีลุ้นลงฉากเบิร์นลีย์ในช่วงสัปดาห์นี้ เอาได้ยังไงบอกได้เลยว่าต้องชนะเท่านั้นเพื่อเรียกความมั่นใจ เจาะ ห้า ข้อก่อนเกม Liverpool รับมือเบิร์นลีย์ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพรอบที่ ห้า เปลี่ยนเตะกลางสัปดาห์ไม่มีนัด replay แล้ว
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยสื่อการรายงานข่าวว่า Liverpool และก็อาร์เซนอลต่างก็แสดงความสนใจในการคว้าตัวมาร์ตินส์ ซูบิเมนดี้กองกลางเรอัลโซซิดัดและก็ทีมชาติสเปนมาร่วมทีมสำหรับทางชูบิเมนดี้ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับทางด้านของเรอัลโซซิดัดนับตั้งแต่เล่นให้กับทางทีมเมื่อปี สองพันสิบเก้า โดยปัจจุบันเจ้าตัวลงสนามไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นัด ทุกรายการทำได้ แปด ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์ในครั้งนี้ขณะที่ทีมของทีมชาติสเปนดาวเตะวัยชาติรายนี้ ติดทัพกระทิงดุมาตั้งแต่ชุด ยู เจ็ด ปีจนถึงชุดใหญ่ ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็มีชื่อไปแล้วมากถึง สี่ เกม ก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดเผยได้ว่าอาร์เซนอลจับตาสถานการณ์ของชูบิเวนดี้อยู่ทว่าล่าสุดนั้นเว็บไซต์ฟุตบอลทรานเฟอร์เปิดเผยได้เลยว่า Liverpool เป็นอีกหนึ่งทีมที่พร้อมจะชิงตัวมิดฟิลด์รายนี้ โดยการรายงานข่าวเพิ่มเติมระบุเลยนะว่าหงส์แดง Liverpool นั้น พร้อมจะจ่ายค่าฉีกสัญญาจำนวนกว่า หกสิบ ล้านยูโร หรือราว สองจุดสามสอง พันล้านบาท ในการปิดดีลชูบิเบนดี้เพื่อจะมาเสริมแกร่งตำแหน่งกองกลางเพิ่มเติมในครั้งนี้นะ เอาละยังไงข่าวดีของแฟนบอล Liverpool เมื่อล่าสุดมีภาพของวาตารุเอนโดกลับมาลงซ้อมร่วมกับทางทีมได้แล้ว และก็มีลุ้นลงสนามในเกมที่จะต้องเจอกับทางเบิร์นลีย์ในวันพรุ่งนี้ เอนโดคือหนึ่งนักเตะพรีเมียร์ลีกที่ต้องบินไปรับใช้ทีมชาติในช่วงล่วงเดือนที่ผ่านมาในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายกับทีมชาติญี่ปุ่น แต่ว่ากลายเป็นว่าทัพซามูไรบลูนั้นแพ้อิหร่านไปหนึ่งต่อสองในรอบ แปด ทีมสุดท้าย ตกรอบไปอย่างน่าเสียดาย โดยล่าสุดทางโซเชียลมีเดียของ Liverpool ได้มีการลงรูปของเอนโดที่กลับมารายงานตัวกับสโมสรแล้ว เพื่อจะลงซ้อมร่วมทีมเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา และการกลับมาของมิดฟิลด์ชาวญี่ปุ่นจะช่วยให้แผงแดนกลางของทัพหงส์แดง Liverpool แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น หลังจากที่อีกหนึ่งนักเตะแดนกลางอย่างทีเอโกอัลคันโตราบาดเจ็บกล้ามเนื้ออีกครั้งในเกมที่เจอกับทางด้านอาร์เซนอลนอกจากทางทีเอโก้แล้ว Liverpool นักเตะอย่างทางด้าน Mohamed Salah โดมินิกโซบ็อกสไลท์โจโกเมสและคอนเนอร์แบชลีย์ก็ยังไม่โผล่มาร่วมซ้อมกับทีมเลย โดย Liverpool ต้องกลับมาเรียกสติหลังจากที่เกมที่ผ่านมาต้องพ่ายแพ้แบบหมดรูปให้กับหน้าอาร์เซนอลหนึ่งต่อสาม โดยแมตช์นี้พวกเขาจะเปิดรังแอนฟิลด์รับมือกับทางด้านเบิร์นลีย์ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันเสาร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ โดยเจเกนคอฟยังไม่มีแข้งคีย์แมนอย่าง Mohamed Salah โดมินิกโซบ็อกสไลท์และก็คอนเนอร์แบชลีย์อย่างไรก็ตามหงส์แดง Liverpool ยังดูดีมีภาษีดีกว่าทีมเยือนขณะนั้นเดอะคาเรตจำเป็นจะต้องเก็บคะแนนให้จงได้ เพราะถ้าพวกเขาอยู่รอดในลีกสุดๆเมืองผู้ดี ก็ควรจะมี สาม แต้มในรังเหย้าหงส์แดง Liverpool ให้จงได้ เริ่มไปที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน งานนี้แอนฟิลด์เตรียมจะสร้างสถิตินะโดยหนึ่งในนั้นยินยินดีนะฮะทำให้นักเตะ Liverpool มีความฮึกเหิมเป็นทวีคูณนั้นก็คือสนามแอนฟิลด์เตรียมมีสถิติยอดครูสูงสุดนะฮะเพราะรังเหย้าโฉมใหม่จะมีการเปิดรับแฟนบอลเต็มความจุในแมตช์ต้อนรับเบิร์นลีย์ในวันเสาร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ก่อนหน้านี้ Liverpool มีการลงทุนปรับปรุงอัฒจันทร์ฝั่งแอนฟิลด์โรดเพื่อจะเพิ่มความจุของแฟนบอลให้จงได้อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน ที่นั่งและมีการเปิดใช้บางส่วนไปแล้วโดยมียอดคนดูในสนามสูงสุดจำนวน ห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ที่นั่งจากเกมแดงเดือดที่เสมอกับทางด้านของปีศาจแดงแมนยูไป ศูนย์ต่อศูนย์ ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมาสำหรับตอนนั้นเหลือความจุอีกประมาณ สี่พัน ที่นั่งต้องรอการอนุมัติจากสภากรรมการเมือง Liverpool โดยล่าสุดมีการยืนยันแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่าได้อนุมัติให้เปิดรับบอลแฟนบอลเพิ่มเติมอีก สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คนนะฮะหลังจากที่ผ่านการตรวจสอบความปลอดภัยครั้งล่าสุดในครั้งนี้ นั่นหมายความว่าแมตช์กับทางเบิร์นลีย์จะมีแฟนบอลเข้าชมประมาณ หกหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบห้า คน ซึ่งใกล้เคียงกับความจุที่ต้องการคือ หกหมื่นหนึ่งพัน ที่นั่ง ดังนั้นบรรดานักเตะเดอะเรดคงจะคาดหวังบรรยากาศและก็เสียงเชียร์ที่ดังสนั่นในแมตช์สำคัญนี้แน่นอนนะจะมาข้อที่สอง ปัญหาบาดเจ็บตามหลอกหลอนในครั้งนี้ โดย Liverpool ยังต้องเจอกับปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องโดยในช่วงสัปดาห์นี้พวกเขายังขาดนักเตะคีย์แมนหลายคนที่ไม่สามารถลงสนามได้และแน่นอนว่านี่เป็นปัญหาที่ทำให้แฟนบอล Liverpool รู้สึกกังวลใจเป็นอย่างมากในช่วงที่เบียดแย่งแชมป์ลีกล่าสุดติเอโก อัลคันทาร่าได้รับอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาอีกครั้งหลังกลับมาลงสนามเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนในเกมที่แพ้อาร์เซนอลน่าทำให้คล็อปผิดหวังอย่างมากเลยนะเพราะครั้งนี้มีแววที่ทางสตาร์ชาวสเปนิชคงจะไม่สามารถกลับมาช่วยทีมได้ช่วงที่เหลืออยู่ของซีซั่นนี้ขณะที่ทางด้านของโดมินิก โซบ็อกสไลเองก็ยังไม่หายเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาเช่นเดียวกับทางด้านของ Mohamed Salah ที่ยังฟิตไม่พอที่จะลงเล่นในเกมวันเสาร์นี้โดยบังโมสามารถกลับมาซ้อมแบบเต็มที่ในช่วงสัปดาห์หน้าได้นั่นหมายความว่าเขาคงจะช่วยทีมในแมตช์ที่ปะทะเบรนท์ฟอร์ดได้ส่วนทางด้านอิบราฮิมาโกนาเต้หมดสิทธิ์ลงสนามเพราะติดโทษแบนหลังถูกไล่ออกกับเกมปืนใหญ่สำหรับทางคอนเนอร์แบตเตอรี่ยังไม่พร้อมในเรื่องของสภาพจิตใจและนักเตะต้องสูญเสียคุณพ่อไปขณะที่โจโกเมสก็โดนไข้หวัดใหญ่เล่นงานไม่น่าจะหายทันนะฮะด้านโจเอลมาติฟสเตฟานไบสติกและก็เบนชโดกอยู่ในช่วงพักฟื้นอาการบาดเจ็บไปอีกนานในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่สามเบิร์นลีย์ต้องสู้เพื่อความอยู่รอดนะโดยถ้าเกิดว่างานนี้นะฮะ Liverpool ต้องการจะทะยานขึ้นไปรั้งจ่าฝูงงานนี้เบิร์นลีย์ก็จำเป็นต้องสู้แบบถวายหัวเพื่อที่จะคว้าสามคะแนนให้จงได้เพราะพวกเขายังคงมีเป้าหมายสำคัญนั่นก็คือการอยู่รอดปลอดภัยในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในรายการนี้โดยทีมของกุนซือแวงซองกอมปานีนั้นรั้งอยู่อันดับที่สิบเก้ามีทั้งหมดสิบสามแต้มห่างจากทางลูตันทาวน์ทีมอันดับที่สิบเจ็ดอยู่เจ็ดแต้มดังนั้นสิ่งที่พวกเขาต้องการก็คือการพยายามคว้าชัยชนะในทุกๆแมตช์ที่ลงเล่นให้จงได้เพราะทุกๆคะแนนนั้นมีความหมายกับทางด้านของเดอะคาร์เรตความพยายามของพวกเขาที่จะใช้สไตล์การเล่นแบบบออาแบบเดียวกับที่นำไปสู่การเลื่อนชั้น จากแชมเปี้ยนชิพนั้นไม่ได้ผลกับเกมในพรีเมียร์ลีกและแน่นอนว่านี่คืองานที่หนักหนาสาหัสยิ่งกว่าการเข็นครกขึ้นภูเขาสำหรับนายใหญ่ชาวเบลเยียมอย่างแท้จริง จะมาข้อที่สี่ Liverpool ทำได้ดีกว่าเบิร์นลีย์อีกนะสำหรับทางด้านสถิติในการเจอกันของทั้งสองทีมโดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกต้องบอกได้เลยว่าทีมของคล็อปทำผลงานได้เหนือกว่าเพราะตลอด สิบเจ็ด เกมลีกในปะทะกันกับแข้งหงแดงชนะ สิบสาม เสมอ สอง และแพ้ไป สอง เกมเท่านั้นนั่นทำให้พวกเขาเนี่ยดูดีกว่าคู่ต่อกรจากรองบ๊วยที่สำคัญการเจอกันครั้งสุดท้ายของทั้งสองทีมเกิดขึ้นในวัน Boxing Day ปีที่แล้วผลปรากฏว่า Liverpool ชนะไป สองต่อศูนย์ โดยได้ประตูจากด้านของดาวินดูเชสและดิโก้โชตาโดยอีกเรื่องที่น่าสนใจก็คือ เดอะคาร์เดอะเรดไม่แพ้ที่แอนฟิลด์ ยี่สิบหก เกมหลังสุดในทุกรายการและยิงได้มากถึง เจ็ดสิบเจ็ด ประตูเลยทีเดียวนอกจากจะยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำแล้ว Liverpool เสียไป เก้า ประตูในบ้านของตนเองในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ซึ่งน้อยสุดในทุกทีมดังนั้นการที่ทางเบิร์นลีย์จะบุกมายิงประตูในแอนฟิลด์บอกได้เลยว่าคงต้องใช้กำลังภายในเยอะมากพอสมควรเลยนะและสุดท้ายข้อที่ห้านะฮะสามแต้มเพื่อจะยึดจ่าฝูง แมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็มีคิวนะฮะรับมือกับทางด้านเอฟเวอร์ตันเป็นคู่แรกในเกมลีกวันเสาร์นี้นั่นหมายความว่าพวกเขาสามารถเอาชนะทอฟฟี่สีน้ำเงินได้ก็จะทะยานขึ้นไปเป็นจ่าฝูงทันทีโดยโยนแรงกดดันทั้งหมดไปให้กับทางด้าน Liverpool ที่ต้องลงแข่งในช่วงกลางดึกในครั้งนี้ซึ่งทัพเรือใบสีฟ้ายังมีข้อได้เปรียบอีกนั่นก็คือพวกเขาแข่งน้อยกว่าหงแดงหนึ่งแมตช์นะฮะดังนั้นที่ครอปเนี่ยแอนโคต้องทำก็คือต้องคิดอะไรมากกว่านี้ต้องพยายามจะเก็บชัยชนะในเกมของตนเองให้ได้ก่อนก่อนที่จะไปวัดกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่แอนฟิลด์ในวันที่ สิบ มีนาคมและไม่ใช่เพียงแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้นหงต้องกังวลใจเพราะว่ายังมีทั้งอาร์เซนอลแอสตันวิลล่าและก็ท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ที่พร้อมจะสอดแทรกแซงหน้าดังนั้นเกมกับทางเบิร์นลีย์จึงมีความสำคัญในครั้งนี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะ ศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพในรอบ ห้า หรือรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายจะมีขึ้นในช่วงกลางสัปดาห์ช่วงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์โดยจะแข่งช่วงค่ำของเวลาท้องถิ่นหรือเวลาประมาณราวตีสองถึงสามเวลาประเทศไทยไม่ได้เตะช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาและจะไม่มีเกมนัดรีเพย์ด้วยหากคู่ใดจบผลเสมอในเวลา เก้าสิบ นาทีก็จะต้องต่อเวลาพิเศษดวลจุดโทษหาผู้ชนะให้รู้เรื่องในวันนั้นเลยเพื่อลดเกมการแข่งขันเพิ่มเติมเกินความจำเป็นนั่นเองทางนี้ Liverpool จะเจอกับทางเซาแธมป์ตันจากแชมเปี้ยนชิพที่แอนฟิลด์โดยจะเตะกันในวันพุธที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เวลาตีสามนาฬิกาเป็นต้นไปนะ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกคนครับ